บทที่ 1665 การรับสิทธิ์ดำเนินไปอย่างมั่นคง ส่วนการเปลี่ยนป้ายนิกาย ประตูมังกร อย่างเป็นทางการถูกกำหนดไว้ในอีก 3 วันข้างหน้า ทั้งจิงตูและวงการบู๊ในพื้นที่อื่นๆ อีกมากมายต่างก็ได้รับคำเชิญ มหายุทธในวัย 20 ต้นๆระดับนี้มากพอที่จะทำให้คนมากมายในวงการบู๊อิจฉา เมื่อมีความอิจฉาก็ย่อมมีความริษยา และก็จะมีคนที่คิดหาทางประจบสอพลอเฉินผิง วงการบู๊ทั้งหมดเริ่มคึกคักเพราะประตูมังกร แต่ภายในพันธมิตรบู๊แห่งจิงตูใบหน้าของหนิงจื้อกลับดูแย่ลงเรื่อยๆ หนิงจื้อค่อนข้างไม่เข้าใจว่าเฉินผิงเติบโตขึ้นมาทีละขั้นได้อย่างไร เมื่อ1 ปีที่แล้วเฉินผิงยังไม่เป็นสับปะรด เขาแค่ใช้นิ้วเดียวก็บดขยี้ได้ แต่ทำไมในเวลาเพียง1 ปีจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ หนิงจื้อค่อนข้างรับไม่ได้ แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ นี่คือข้อเท็จจริง เฮ้อหวังว่าการก่อตั้งนิกายของเฉินผิงจะดึงดูดความสนใจของผู้ยิ่งใหญ่ ต้าหนิง และส่งชุดคลุมดำเงินมาจัดการเขานะ หนิงจื้อถอนหายใจ เขารู้สึกว่าตนเองพยายามอย่างหนักแล้ว และฉลาดอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสู้เฉินผิงไม่ได้ ตอนนี้ในวงการบู๊ทั้งหมดของจิงตู ผู้ที่บรรลุระดับจอมนักบู๊ระดับสูง ตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากเฉินผิงแล้วก็เหลือเพียงเขาเท่านั้น ส่วนหลงเซียวได้กลายเป็นปุ๋ยไปนานแล้ว แกมีอาวุธระดับเซียนยุทธ อู่เซิง อยู่ในมือ แต่ก็ถูกเฉินผิงกดดันจนหมดกำลังใจ ดูท่าความสามารถของแกคงจะไม่มีทางพัฒนาไปมากกว่านี้แล้ว วิญญาณในร่างของหนิงจื้อกล่าวด้วยความผิดหวังเล็กน้อย ฉันจะทำอย่างไรได้ มีอาวุธระดับเซียนยุทธอยู่ในมือ ก็ยังฆ่าเฉินผิงไม่ได้เลย ผู้หญิงที่อยู่ข้างเฉินผิงคนนั้น มันผิดปกติเกินไป อาวุธระดับเซียนยุทธก็ยังทำอันตรายเธอไม่ได้แม้แต่น้อย หนิงจื้อกล่าวด้วยท่าทีที่หมดอาลัยตายอยาก ดูเหมือนว่าตำแหน่งผู้นำพันธมิตรของเจ้าจะเป็นภาระต่อการฝึกฝนของเจ้า ฉันว่าเจ้าควรตั้งใจฝึกฝนอย่างจริงจัง และเลิกกังวลเรื่องของพันธมิตรบูดีกว่า วิญญาณกล่าวเตือนหนิงจื้อ หนิงจื้อหัวเราะอย่างขมขื่น ฉันจะไม่อยากได้อย่างไรกัน เมื่อไม่มีความสามารถแม้จะนั่งอยู่บนตำแหน่งผู้นำพันธมิตร ก็เหมือนนั่งอยู่บนกองหนาม หนิงจื้อไม่อยากทำต่อแล้ว ตอนนี้เฉินผิงกำลังมีชื่อเสียงอย่างมาก และยังก่อตั้งประตูมังกรอีก แล้วจะมีนิกายและตระกูลในชุมชนบู๊จิงตูสักกี่แห่งที่ยังเชื่อฟังพันธมิตรบู๊ของพวกเขา ความน่าเชื่อถือของพันธมิตรบู๊ได้ตกต่ำลงอย่างมากแล้ว ในขณะนี้เองทันใดนั้นมีหมอกดำสายหนึ่งพัดผ่าน จากนั้นชายชุดดำคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องโถงของพันธมิตรบู หนิงจื้อเพ่งมองและพบว่าสัญลักษณ์ของอีกฝ่ายเป็นสีเงิน จึงรีบคุกเข่าคารวะ ฉันขอคารวะท่านผู้ทรงเกียรติชุดคลุมดำเงิน อีกฝ่ายมองหนิงจื้ออย่างเหยียดหยาม ผลงานล่าสุดของคุณทำให้ผู้ยิ่งใหญ่ไม่พอใจอย่างมาก ท่านจึงให้ฉันมารับตำแหน่งต่อจากคุณโดยเฉพาะ ชุดคลุมดำเงินกล่าวอย่างเย็นชา หนิงจื้อได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากในใจ เขาไม่อยากเป็นผู้นำพันธมิตรบู๊อยู่แล้ว ฉันไร้ความสามารถทำให้เสียความไว้วางใจของผู้ยิ่งใหญ่ไป หนิงจื้อรีบกล่าว ฮึ ชุดคลุมดำเงินสบถอย่างเย็นชา จากนั้นโบกมือเสื้อคลุมดำที่ปกปิดร่างก็หายไปในทันที เผยให้เห็นใบหน้าขาวผ่องของชายหนุ่มอายุเพียง 20 กว่าปี เมื่อหนิงจื้อเห็นเช่นนั้น เขาก็ถึงกับหายใจเข้าลึกๆ ทั้งร่างตัวแข็งทื่อ เพราะทุกคนใช้ชุดคลุมดำปิดบังใบหน้า หนิงจื้อไม่เคยคิดเลยว่าชุดคลุมดำเงินจะหนุ่มแน่นถึงเพียงนี้ ชายที่อยู่ตรงหน้าดูอ่อนกว่าหนิงจื้อไม่กี่ปี แต่ความแข็งแกร่งกลับเหนือกว่าที่หนิงจื้อจะเทียบได้แล้ว ในขณะนี้หนิงจื้อรู้สึกเหมือนถูกกระแทกอย่างแรงอีกครั้ง พลางบ่นในใจ แม่งไอ้นี่ก็อัจฉริยะอ่อนกว่าเก่งกว่ากูแถมหล่ออีกต่างหากศาสตร์ เฉินผิงจะจัดพิธีนิกายในอีก3 วันข้างหน้าใช่ไหม ชุดคลุมดำเงินถาม ชัดใช่ครับ หนิงจื้อพยักหน้าเผชิญหน้ากับชุดคลุมดำเงินที่อายุน้อยกว่าตนเอง หนิงจื้อรู้สึกหลากหลายอารมณ์ เตรียมของขวัญล้ำค่าไว้ให้พร้อม แล้วตามฉันไปที่ประตูมังกรในอีก3 วันข้างหน้า ชุดคลุมดำเงินกล่าวอย่างเรียบง่าย ท่านผู้ทรงเกียรติพวกเรากับเฉินผิง เพี้ย หนิงจื้อยังพูดไม่ทันจบก็ถูกอีกฝ่ายตบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง คุณไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือ ชุดคลุมดำเงินจ้องมองหนิงจื้อ ฉันไม่กล้า หนิงจื้อก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไรอีก จิงตูตระกูลเก๋อ ก่อฟู่ไห่พูดกับเก๋อเจียหยี เจียหยีเธอเลือกของขวัญล้ำค่าหน่อย แล้วนำไปมอบในวันพิธีเปิดประตูมังกรของท่านเฉินผิงนะ พ่อหนูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหนูขนของในห้องเก็บของของบ้านไปเกือบหมดแล้ว เก๋อเจียอี้หัวเราะคิกคัก แกจะขนของในห้องเก็บของไปทำไม เก๋อฟูไห่แปลกใจ ต่อไปหนูก็เป็นคนของเฉินผิงประตูมังกรของเฉินผิงก็คือของหนู ตอนนี้หนูก็ต้องขนของไปให้เขาเยอะๆสิ เก๋อเจียหยีกล่าวอย่างไม่อาย เก๋อฟูไห่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกหนักใจเล็กน้อย เพราะเขารู้ฐานะที่แท้จริงของเฉินผิง ลูกสาวของเขาจะคู่ควรกับเฉินผิงได้อย่างไรกัน ทว่าถ้าเฉินผิงได้อยู่กับเก๋อเจียหยีจริงสถานะของตระกูลเก๋อสายนี้ก็จะได้รับการยกระดับขึ้นอย่างมาก ช่างเป็นลูกสาวที่เติบโตแล้วไม่สามารถรั้งไว้ได้จริงๆ เก๋อฟูไห่หัวเราะอย่างขมขื่น เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยุ่งกับเก๋อเจียหยีอีกต่อไป ปล่อยให้เธอตามจีบเฉินผิงได้อย่างอิสระ ในเวลานั้นคนรับใช้ตระกูลเกิดคนหนึ่งมารายงาน เจ้าบ้านมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ขอเข้าพบบอกว่าเป็นคนจากตระกูลเจียง คนตระกูลเจียง เก๋อฟูไห่เลิกคิ้วเล็กน้อย จากนั้นโบกมือให้เขาเข้ามา ไม่นานชายหนุ่มผิวคล้ำเล็กน้อยในชุดลำลองก็เดินเข้ามา ผู้น้อยเจียงเหวยขอคารวะท่านลุงเก๋อ เจียงเหวยคารวะเก๋อฟูไห่ เจียงเหวย เก๋อฟูไห่คุ้นกับชื่อนี้ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ฉันจำได้แล้วนายคือ เจียงเหวยแห่งตระกูลเจียงตะวันตกเฉียงเหนือ ที่เอาชนะคนนับสิบจนเป็นที่โจษจันใช่ไหม เจียงเหวยยิ้มอย่างเคอะเขิน เป็นฉันเองครับ แต่ต่อหน้าท่านลุงเก๋อสิ่งเหล่านี้จะนับเป็นอะไรได้ เก๋อฟูไห่ส่ายหน้า ความสามารถของนายแข็งแกร่งกว่าฉันมาก นายบรรลุขอบเขตจอมมหายุทธระดับสูงแล้ว แถมยังอายุน้อยขนาดนี้ อนาคตจะต้องประสบความสำเร็จอย่างไม่มีขีดจำกัด แต่ว่าตระกูลเก๋อของฉันดูเหมือนจะไม่มีความสัมพันธ์กับตระกูลเจียงตะวันตกเฉียงเหนือของนายนะ นายมาที่ตระกูลเก๋อของฉันด้วยวัตถุประสงค์อะไรหรือ บทที่ 1666 เก๋อฟูไห่จำไม่ได้ว่าตระกูลเก๋อของพวกเขาเคยมีความสัมพันธ์กับตระกูลเจียงอย่างไร ไม่รู้ว่าเจียงเหวยมาที่บ้านเขาทำไม เจียงเหวยยิ้มเล็กน้อย ท่านลุงเก๋ออาจไม่รู้จักตระกูลเจียง แต่เทียนหลัวโหล หอเทียนหลัว ท่านน่าจะรู้จักใช่ไหมครับ คำพูดของเจียงเหวยทำให้เก๋อฟูไห่เบิกตากว้างทันที ตระกูลเจียงของคุณคือตัวแทนของเทียนหลัวโหลหรือ เก๋อฟูไห่รู้ว่าช่วงหลังมานี้มีตระกูลที่แข็งแกร่งจำนวนมากผุดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ซึ่งต้องเป็นตัวแทนของนิกาย หรือตระกูลใดตระกูลหนึ่งในอาณาจักรลับใหญ่ๆแน่นอน แต่เก๋อฟูไห่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังตระกูลเหล่านี้คือพลังอำนาจใดในอาณาจักรลับ ทว่าเมื่อเจียงเหวยพูดถึงเทียนหลัวโหล เก๋อฟูไห่ก็เข้าใจในทันที เพราะมีเพียงตัวแทนเท่านั้นที่จะรู้เรื่องราวในอาณาจักรลับ เทียนหลัวโหลอยู่ร่วมในอาณาจักรลับเดียวกับตระกูลเก๋อ นั่นคืออาณาจักรลับตำแหน่งหลีซึ่งเป็นประตูไฟนั่นเอง ในอาณาจักรลับตระกูลเก๋อและเทียนหลัวโหลเคยร่วมมือกันมาหลายครั้ง จึงนับว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่บ้าง ดังนั้นการที่เจียงเหวยมาหาตระกูลเก๋อและเรียกเก๋อฟูไห่ว่าท่านลุงเก๋อจึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลก ท่านลุงเก๋อตระกูลเจียงของผมเป็นตัวแทนของเทียนหลัวโหลในโลกคารวะจริงครับ ตระกูลเจียงของพวกเราซ่อนตัวอยู่ในชุมชนบูมาหลายร้อยปี เพิ่งจะเลือกเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้เอง เจียงเหวยบอกเก๋อฟูไห่ตามความเป็นจริง เพราะเรื่องเหล่านี้ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว เจียงเหวยจึงไม่จำเป็นต้องปิดบัง เก๋อฟูไห่มองความแข็งแกร่งของเจียงเหวย แล้วหัวเราะอย่างขมขื่น เดิมทีฉันคิดว่าตระกูลเก๋อของเราอดทนเก่งพอแล้ว แต่ไม่คิดว่าตระกูลตัวแทนอื่นๆ จะอดทนได้ขนาดนี้ การที่เก๋อฟูไห่เลือกตั้งมั่นอยู่ในชุมชนบูจิงตู ใช้ชีวิตอย่างสันโดษและอดทนเป็นเพราะสภาพความเป็นอยู่และทรัพยากรต่างๆในชุมชนบูจิงตูดีกว่าที่อื่นๆเล็กน้อย แต่เขาไม่คาดคิดว่าตระกูลตัวแทนจำนวนมาก กลับเลือกซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ห่างไกลนี้เช่นเดียวกัน ที่ซึ่งทรัพยากรขาดแคลนอย่างเห็นได้ชัด แต่ในสภาพแวดล้อม เช่นนั้น ตระกูลเหล่านี้ยังสามารถฝึกฝนผู้แข็งแกร่งระดับมหายุทธได้ เก๋อฟูไห่อดไม่ได้ที่จะมองเก๋อเจี้ยหยี เขารู้สึกว่าตนเองล้มเหลวไม่ว่าจะมองจากมุมใดเขาก็ล้มเหลว ท่านลุงเกิดเท่าที่ผมทราบใน2 วันนี้ จะมีคนจากตระกูลตัวแทนจำนวนมากมาที่จิงตูครับ เจียงเหวยกล่าว มาจิงตู เก๋อฟูไห่ประหลาดใจเล็กน้อย พวกเขามาจิงตูทำไม คิดจะดึงดูดความสนใจจากทางการหรือ เจียงเหวยส่ายหน้า เป้าหมายที่พวกเขามาเหมือนกับผมครับ คือ เหยียบคนอื่นเพื่อเลื่อนสถานะ คราวนี้ทำให้เก๋อฟูไห่งุนงงคนพวกนี้แต่ละคนก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว ยังต้องเหยียบคนอื่นเพื่อเลื่อนสถานะอีกหรือ ฉันรู้แล้วอีก2 วันพิธีเปิดประตูมังกรของเฉินผิงจะจัดขึ้น คนพวกนี้จะไม่ใช่มากดดันเฉินผิงใช่ไหม เก๋อเจี้ยหยีถามอย่างเอาเรื่อง เจียงเหวยพยักหน้า ตอนนี้ในวงการบู๊จิงตูผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเฉินผิง ดังนั้นใครๆก็อยากจะเหยียบเขาเพื่อเลื่อนสถานะครับ แล้วคุณมาจิงตูก็เพื่อเหยียบเขาด้วยใช่ไหม เก๋อเจี้ยหยีขมวดคิ้วเล็กน้อยใบหน้าดูไม่พอใจ เจียงเหวยไม่เห็นว่าเก๋อเจี้ยหยีไม่พอใจ จึงพยักหน้าและกล่าวว่า แน่นอนครับ เพียงแค่ใครก็ตามที่สามารถเอาชนะเฉินผิงได้ ชื่อเสียงในชุมชนบู๊จิงตูก็จะพุ่งทะยานขึ้น ซึ่งสำคัญมากต่อการพัฒนาตระกูลในอนาคต คือพวกคุณคนไหนที่เหยียบเฉินผิงก็เท่ากับเป็นศัตรูกับตระกูลเก๋อของเรา พวกเราจะไม่ยืนดูเฉยๆอย่างแน่นอน เก๋อเจี้ยหยีกล่าวอย่างเด็ดขาด เจียงเหวยตกใจเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่เก๋อฟูไห่ ท่านลุงเก๋อคุณเก๋อหมายความว่าอย่างไรครับ หรือว่าตระกูลเก๋อมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเฉินผิง แน่นอนว่าเก๋อฟูไห่จะไม่บอกว่าเฉินผิงคือเจ้าตำหนักมังกรฟ้า และตระกูลเก๋อคือแท่นบูชาของตำหนักมังกรฟ้า เขาจึงอธิบายว่าเฉินผิงเป็นเพื่อนกับลูกสาวของฉัน ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ฉันพูดแบบนี้นายพอจะเข้าใจไหม เจียงเหวยได้ยินดังนั้นก็ตระหนักทันที โอ้เข้าใจแล้วครับ เช่นนั้นแล้วผมก็อยากจะรีบเจอเฉินผิงให้เร็วที่สุด ว่าเขามีเสน่ห์อะไรที่ทำให้คุณเกิดซึ่งเป็นสาวงามเลิศล้ำชอบได้ ฉันจะบอกคุณไว้ก่อนนะ ถ้าคุณกล้าคิดร้ายต่อเฉินผิงตระกูลเกิดของเราจะเป็นศัตรูกับพวกคุณในอนาคต คุณทำอะไรก็ระวังตัวให้ดี เก๋อเจี้ยหยีจ้องมองเจียงเหวยอย่างโกรธเคือง ตอนนี้ใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับเฉินผิง คนนั้นก็คือศัตรูของตระกูลเก๋อ เจียงเหวยขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่เก๋อฟูไห่เขารู้ว่าในอาณาจักรลับตระกูลเก๋อและเทียนหลัวโหลถือเป็นความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันหรือว่าตระกูลเก๋อจะกล้าพลิกหน้ากับเทียนหลัวโหลเพียงเพราะเฉินผิงคนเดียว เก๋อฟูไห่พยักหน้าสิ่งที่ลูกสาวฉันพูดนั้นไม่ผิดใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับท่านเฉินผิงนั่นคือศัตรูของตระกูลเก๋อของฉัน ท่านลุงเกอเพียงแค่เฉินผิงคนเดียวจะทำให้ตระกูลเก๋อของคุณทุ่มเทได้ขนาดนี้เชียวหรือครับ อีกทั้งตระกูลเก๋อกับเทียนหลัวโหลกำลังร่วมมือกันอยู่คำพูดของท่านสามารถเป็นตัวแทนของผู้อาวุโสในตระกูลเก๋อได้หรือไม่ เจียงเหวยไม่เชื่อว่าตระกูลเก๋อจะกล้าเป็นศัตรูกับเทียนหลัวโหลเพื่อเฉินผิงเพียงคนเดียว ถึงเฉินผิงจะเป็นแฟนของเก๋อเจียหยีแล้วอย่างไร ตระกูลเก๋อสายของเก๋อฟูไห่มีสถานะต่ำในตระกูลเก๋ออยู่แล้วไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกส่งมาเป็นตัวแทนในโลกคารวาสหรอก ฉันขอเตือนคุณอย่างหนึ่งคำพูดของฉันผู้อาวุโสของเราก็จะกล่าวเช่นกันหากพวกคุณกล้าที่จะไม่ให้ความเคารพต่อท่านเฉินผิงฉันเชื่อว่าผู้อาวุโสจะไม่เพียงแต่ตัดความร่วมมือกับเทียนหลัวโหลของพวกคุณเท่านั้นแต่ยังจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เทียนหลัวโหลของพวกคุณได้รับความลำบากอีกด้วย เก๋อฟูไห่กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและจริงจังมาก เจียงเหวยเห็นท่าทางของเก๋อฟูไห่แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้พูดเล่นจึงยิ้มเล็กน้อยท่านลุงเก๋อผมกับเฉินผิงไม่มีความแค้นกันจะไปมุ่งเป้าที่เฉินผิงได้อย่างไรครับ แต่ถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนหรือประลองตามปกติผมคิดว่าท่านลุงเก๋อคงไม่ขัดข้องใช่ไหมครับ เมื่อเจียงเหวยพูดมาถึงจุดนี้แล้วเก๋อฟูไห่จะพูดอะไรได้อีก หรือว่าจะไม่ให้คนอื่นแลกเปลี่ยนหรือประลองกันเลยหรือ โปรดทราบว่าในวงการบู๊การแลกเปลี่ยนและการประลองเป็นเรื่องปกติมาก การแลกเปลี่ยนประลองทำได้แต่ต้องหยุดเมื่อถึงจุดถ้าคุณคิดไม่ซื่อผู้ที่ต้องเสียใจภายหลังก็จะเป็นคุณอย่างแน่นอน เก๋อฟูไห่ขู่เจียงเหวย ไม่มีทางครับ ในเมื่อเฉินผิงถือเป็นคนตระกูลเก๋อไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เท่ากับเป็นคนในแนวร่วมเดียวกับเทียนหลัวโหลผมจะคิดไม่ซื่อได้อย่างไร เจียงเหวยรีบรับรอง บทที่ 1667 เวลาผ่านไปรวดเร็ว เพียงชั่วพริบตาก็ผ่านไป2 วันแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจัดพิธีเปิดประตูมังกร คนในตระกูลหลงทั้งหมดต่างก็เริ่มเคลื่อนไหว ทว่าเนื่องจากมีหลงซิงสวีจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเฉินผิงจึงไม่จำเป็นต้องกังวลมากนัก ในช่วง2 วันนี้เขาเพียงพาเก๋ออี้ฮานทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบข้าง และยังให้เก๋ออี้ฮานทำความคุ้นเคยกับร่างกายของตัวเองมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ความลับถูกเปิดเผย พี่หลิงเอ๋อ2 วันนี้พี่เฉินผิงพาผู้หญิงคนนั้นไปไหนมาไหนตลอดฉันควรจะเตือนเขาไหมคะว่าพี่ต่างหากที่เป็นแฟนเขา เซียวรุเห็นว่าเฉินผิงพาเก๋ออี้ฮานไปไหนมาไหนตลอด2 วันก็รู้สึกไม่ยุติธรรมจึงพูดกับกูหลิงเอ๋อ เขาอยากพาใครไปก็พาไปเถอะค่ะ ท่านลุงหลงบอกแล้วว่าอย่ากดดันเฉินผิงมากเกินไป หากรักใครจริงๆ คุณยิ่งรัดเขาแน่นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอยากหลุดพ้นเท่านั้น กูหลิงเอ๋อคิดได้แล้วจากนั้นหันไปถามเซียวรุ เจ้าจวงของเธอล่ะ วันนี้ไม่มาหาเธอหรือ เขากำลังยุ่งอยู่ค่ะ พรุ่งนี้พิธีเปิดประตูมังกรของพี่เฉินผิงจะจัดขึ้น มีหลายอย่างที่ต้องทำ พี่หลิงเอ๋อถ้าคุณเบื่อเราไปเดินเล่นข้างนอกกันเถอะค่ะ เซียวรุกลัวว่ากู่หลิงเอ๋อจะเหงาจึงเอ่ยชวน ดีเลย กู่หลิงเอ๋อพยักหน้า แต่ขณะที่กู่หลิงเอ๋อกับเซียวรุกำลังจะออกไปเดินเล่น ก็มีหญิงสาวสองคนหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ และแต่งตัวเย้ายวนเดินเข้ามา พวกคุณสองคนกำลังจะไปไหนกันให้พาพวกเราไปด้วยสิคะ หญิงสาวทั้งสองยิ้ม พี่เหมยเอ๋อพี่เสี่ยวหลาน เซียวรุเห็นดังนั้นก็รีบเดินเข้าไปหา กูหลิงเอ๋อเห็นก็ดีใจเช่นกัน เดินเข้าไปพูดคุยกับทั้งสองคน อูเหมยเอ๋อกับเสี่ยวหลานถูกหลงอูส่งไปให้ฝึกฝน พวกเธอเกิดมาพร้อมวิชามารยา เสน่ห์เย้ายวน หากมีคนดีๆ สอนและฝึกฝนในอนาคตจะต้องมีความสามารถอย่างมากแน่นอน ดังนั้นสองพี่น้องจึงถูกส่งไปต่างประเทศเพื่อฝึกฝนวิชามารยาโดยเฉพาะ การจากกันครั้งนี้กินเวลาหลายเดือน พวกคุณสองคนกลับมาได้อย่างไรกระทันหัน กูหลิงเอ๋อถามด้วยความสงสัย เฉินผิงจะก่อตั้งนิกายเรื่องใหญ่ขนาดนี้ พวกเราสองพี่น้องจะพลาดได้อย่างไรคะ เสี่ยวหลานยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนี้เปรียบเสมือนสายลมที่พัดผ่าน ทำให้ดอกไม้บานสะพรั่ง แม้แต่ผู้หญิงเห็นแล้วก็ยังใจสั่น แสดงให้เห็นว่าวิชามารยาของเสี่ยวหลานก้าวหน้าไปมาก ดีเลยงั้น พวกเราสี่คนออกไปเดินเล่นด้วยกันเถอะ เซียวหรุกล่าวด้วยความดีใจ แล้วเฉินผิงล่ะ อูเหมยเอ๋อถาม เมื่ออูเหมยเอ๋อถามกูหลิงเอ๋อก็ดูอับอายเล็กน้อย ไม่ได้พูดอะไรส่วนเซียวหรุก็เบะปาก พี่เฉินผิงไปเดินเล่นกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าเขาพาผู้หญิงคนนี้มาจากไหน เอาแต่ตัวติดกันตลอดเวลา อูเหมยเอ๋อและเสี่ยวหลานได้ยินก็โกรธทันที ไป พาพวกเราไปหาเขาฉันรับรองว่าเฉินผิงจะต้องเชื่อฟังพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราพูดอะไรเขาก็จะฟังทุกอย่าง อูเหมยเอ๋อกล่าว หญิงสาวทั้งสี่ออกไปตามหาเฉินผิง เมื่อเดินอยู่บนถนนพวกเธอทั้งสี่คนดึงดูดสายตาของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะอูเหมย เอ๋อและเสี่ยวหลานที่ยิ้มทีก็เย้ายวนร้อยเท่า ทำให้ผู้ชายหลายคนถึงกับทะเลาะกัน เพราะมองพวกเธอ ในไม่ช้าพวกเธอทั้งสี่ก็พบร่างของเฉินผิง และข้างๆเขาก็มีเก๋ออีหาน เพียงแต่เฉินผิงไม่ได้สังเกตเห็นพวกเธอทั้งสี่เท่านั้น ไม่คิดเลยว่าหลายพันปีผ่านไปโลกจะกลายเป็นแบบนี้ เก๋ออี้ฮานมองไปรอบๆด้วยความแปลกใหม่ แต่หลังจากนั้นก็แสดงสีหน้าลำบากใจ เพียงแต่ว่าพลังชีในโลกนี้เบาบางเกินไป ไม่มีทางฝึกฝนเลย ไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝนเลยค่ะ ความสามารถของร่างกายนี้ เกรงว่าจะแสดงออกมาได้เพียง2 ใน 3 ส่วนก็ถือว่าดีแล้ว คุณไม่มีวิธีอื่นที่จะฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพสูงสุดเลยหรือ เฉินผิงถาม ในความคิดของเฉินผิงเก๋ออี้ฮานในตอนนี้คือวิญญาณที่อยู่รอดมาหลายพันปี เป็นเทพธิดาของวังหนาวเหน็บ จะไม่มีวิธีได้อย่างไร เก๋ออี้ฮานส่ายหน้า ไม่ได้ค่ะ พลังชีในโลกนี้เบาบางเกินไป และดูเหมือนว่าในห้วงลึกของสวรรค์และโลกจะมีพลังต้องห้ามบางอย่างขัดขวาง การเพิ่มพูนความสามารถของผู้ฝึกเซียนอยู่ แต่ฉันก็บอกไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นพลังต้องห้ามแบบไหน แค่รู้สึกว่ามีบางอย่างจำกัดเอาไว้ พลังต้องห้าม เฉินผิงงุนงงทันทีจากนั้นนึกถึงตอนที่อยู่บนเกาะเผิงไหล ที่ทั้งเกาะถูกตั้งพลังต้องห้ามไว้ทำให้ผู้คนที่ฝึกฝนบนเกาะไม่สามารถบรรลุความสามารถที่สูงขึ้นได้ ไม่ว่าจะฝึกฝนอย่างไร ในขณะนี้ในหัวของเฉินผิงมีความคิดที่กล้าหาญผุดขึ้นมา หรือว่าจะมีคนตั้งพลังต้องห้ามไว้ทั่วทั้งโลก เพื่อควบคุมการพัฒนาของผู้ฝึกเซียน เฉินผิงคิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกตลกด้วยตัวเอง ใครจะมีพลังอำนาจขนาดนั้นในการตั้งพลังต้องห้ามไว้ทั่วโลก มันเป็นไปไม่ได้เลย ไปเถอะผมจะพาคุณไปเดินเล่นต่อ เฉินผิงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เดิมทีเขาคิดว่าเมื่อเก๋ออี้ฮานฟื้นตัวข้างกาย เขาก็จะมีผู้แข็งแกร่งระดับเทพอยู่คนหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เขาแทบจะไร้เทียมทาน แต่ไม่คิดว่าความสามารถของเก๋ออี้ฮานถูกจำกัดไว้ ตอนนี้ทำได้เพียงแสดงความสามารถได้ในระดับจอมยุทธขั้น5เท่านั้น ขณะที่เฉินผิงกับเก๋ออี้ฮานกำลังเดินเล่นอยู่ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆสองสายลอยมา และพุ่งเข้าจมูกของเฉินผิงทันที เมื่อได้กลิ่นหอมนี้ เฉินผิงรู้สึกมึนศีรษะทันที จากนั้นเลือดร้อนก็พลุ่งพล่านขึ้นมาทั่วร่าง และเริ่มรู้สึกร้อนรุ่มในอารมณ์อันเร่าร้อน เฉินผิงรีบหันกลับไปมองก็เห็นว่าเป็นกู่หลิงเอ๋อและพวกอูเหมยเอ๋อกับเสี่ยวหลานก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อเห็นสองนางนี้ เฉินผิงก็เข้าใจทันทีและกำลังจะพูด แต่ทว่าสีหน้าของเก๋ออี้ฮานเปลี่ยนไปแม่นางปีศาจใจกล้า กลางวันแสกๆยังกล้าใช้วิชามารยา เก๋ออี้ฮานไม่รู้จักอูเหมยเอ๋อและเสี่ยวหลาน เมื่อเห็นพวกเธอใช้วิชามารยาใส่เฉินผิง ก็โกรธจัดและพุ่งเข้าโจมตีทั้งสองคนทันที อูเหมยเอ๋อและเสี่ยวหลานก็ไม่ยอมแพ้ พูดกับเก๋ออี้ฮานว่า หล่อนนั่นแหละยายปีศาจจิ้งจอกน้อย มายั่วยวนแฟนคนอื่นเธอต่างหากที่เป็นแม่นางปีศาจ ในไม่ช้าทั้งสามคนก็ต่อสู้กันกลางถนนเนื่องจากอยู่ในย่านชุมชนทั้งสามคนจึงไม่มีใครกล้าใช้กำลังเต็มที่ มิฉะนั้นมันจะเกิดอาเพศน้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาวซุมผู้สาวจะมักเพราะหมดเกลี้ยง ไอ้หยา นี่ไม่เกี่ยว ภูเขาจะถล่มแผ่นดินจะแยกผู้คนจะล้มตายจำนวนมาก ซึ่งทางการจะไม่อนุญาตให้เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ความสามารถของเก๋ออี้ฮานจึงถูกจำกัด และเมื่อต่อสู้กับอูเหมย เอ๋อกับเสี่ยวหลาน ก็ยังยากที่จะตัดสินผลแพ้ชนะ ผู้คนมากมายที่มามุงดูต่างก็ล้อมเข้ามา และชี้มือชี้ไม้ ในเวลานี้เฉินผิงอับอายขายหน้ามาก แทบจะแทรกแผ่นดินหนี พอแล้ว พอแล้ว อย่าทะเลาะกันอีกเลย อย่าทะเลาะกันอีก เฉินผิงทำอะไรไม่ถูกต้องเข้าไปห้ามและกอดแยกทั้งสามคนออกจากกัน ทำเอาผู้ชายหลายคนต่างอิจฉาตาร้อน เอาล่ะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกลับไปคุยกันที่บ้าน เฉินผิงไม่พูดพร่ำทำเพลงลากทั้งสามคนกลับไปทันที แม้ว่าเฉินผิงจะลากทั้งสามคนกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังถูกคนอื่นถ่ายรูปและเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ขณะนี้บนโลกออนไลน์ในวงการบู๊เต็มไปด้วยการพูดคุยเรื่องที่ผู้หญิงหลายคนทะเลาะกันเพราะเฉินผิง เรื่องนี้ทำให้เฉินผิงรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเล็กน้อย แต่ผู้หญิงหลายคนก็มีเหตุผลเมื่อเฉินผิงอธิบายแล้วพวกเธอก็คืนดีกัน ในตอนนั้นเก๋ออี้ฮานก็แค่ต้องการปกป้องเฉินผิงจึงลงมือ อูเหมยเอ๋อและเสี่ยวหลานก็ไม่ได้โกรธเธอ ในเวลานี้เฉินผิงมีสีหน้าหมดอาลัยตายอยากนั่งสูบบุหรี่อยู่บนระเบียงคนเดียว ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเพียงใด เฉินผิงก็สามารถหาทางรับมือได้ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงมากมายขนาดนี้ เฉินผิงไม่รู้จริงๆว่าจะจัดการอย่างไร เจ้าประตูมังกรผู้ยิ่งใหญ่เจ้ามานั่งกลุ้มใจเพราะเรื่องผู้หญิงใช่ไหม ขณะนั้นหลงอู่เดินมานั่งข้างเฉินผิง ท่านอาหลง เฉินผิงจุดบุหรี่ให้หลงอู่ เฮ้อผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำอย่างไรดี นายไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันเชื่อว่าเด็กผู้หญิงเหล่านั้น พวกเธอจะจัดการความสัมพันธ์ของพวกเธอเองได้ ผู้หญิงไม่ควรเป็นต้นเหตุที่ทำให้นายต้องกังวล นายควรใช้พลังงานไปกับเรื่องอื่น หลงอู่กล่าวเตือนเฉินผิง เฉินผิงพยักหน้าสีหน้าวิตกกังวลก็หายไปในทันที